เพราะว่าแม่ผมทำขนมเบื้องมาฝาก
ไม่เพราะเจ้ายังไม่พร้อม
ได้งั้นผมจัดการเอง เฮ้ยตัวเองลืมปิดหน้าต่างการนอนอีกแล้วเหรอ ปิดให้หน่อยสิเขาหนาว <laughs> ดีไซน์บ้านสวยดีนี่น้ำในหูไม่เท่ากันเหรอให้พ่อมาดูพวกบ้านเอียงนี่ดิ <laughs> โอเคพอกันทีกูจะทำสิ่งนั้นละ
โอเคพอกันทีนนทกจะไปตีสวรรค์เดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดทำไมใครให้มึงจอดพูดดีๆกับพ่อมได้ไหม โอ้แล้วค่าโดยสารเท่าไหร่ล่ะครับช่วยด้วย
เย้ คุณตายังไม่ตาย เอาที่รักปาฏิหาริย์มีจริง
ลูกทำอะไรให้พ่อไว้
พ่อก็ทำอย่างนั้นแหละ
ครับพ่อ มัมมามี่ยาขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้าตัวเปิดมอบตัวเสน่ห์ติดยาตอนนี้ตำรวจเอาล้อมไม่หมดแล้วไม่มีทางสำหรับไอ้พวกตำรวจโง่ๆพ่อ
ไอ้ปืนนี่แกทำอะไรนะ แกรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะไอ้ปืน จะตาย ไอ้ลูกเฮีย
ไอ้พ่อหัว ไอ้พ่อที่ผมริกกี้เองแบบ Free Fire ไม่ก็ Roblox ก็ตายดีกว่า ยกเลิกภารกิจนี้จ่ามะนาวไม่แดงเดือดเราสูญเสียมามากเกินกว่าจะถอยหลังกลับไปแล้ว
มีอะไรที่เด็กชายกุย
ก็มันตายแก๊กูกูก็หาของแหละ
แล้วพวกมึงจะเสียใจ นะวูตาทู
จิ้มเลยจิ้มไอ้แม่งนี่เลย
ตายไอ้สารเจ้าโรนัลโดโอเคนายข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแล้วมึงก็ชกกับรัฐทุย
ฆ่ากูเถอะ
ใช่แล้วกุยมันก็แค่รู้ที่กูกำลังจะทุบ
จ้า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 
อ้าวเงียบๆหน่อยคนจะหลับจะนอนไม่ต้องห่วงทุกคนผมมีปืนก็แค่รัฐทุยตัว โชคดีพวกกูเลิกตายอนาถา เอาเลยทักทายปลาตัวน้อยสินักเรียน
เฟรนชี่
เฟรนชี่เป็นชื่อที่น่ารักมากเลยโอ๊บ
ส่วนผมจะแต่งมือก็กินทั้งวันเลย
เคี้ยวปลานั่นซะไปอบรีบกินปลานั่นซะมันไม่ใช่ครอบครัวเราเพราะฉะนั้นเคี้ยวปลานั่นซะ <laughs> ไอ้โง่เอาไม่กูโดนสาปหยุดเดี๋ยวนี้ได้ปืนให้พ่อแกนะ <laughs> ไอ้พวกคนดีโง่ๆอย่าหมดเวลาแล้วไอ้ปีศาจยักษ์ยอมแพ้ซะดีๆแต่รู้ไว้ด้วยว่ากูเป็นกังฟู
มันถึงเวลาแล้วลูก
ไม่พ่อผมทำมันไม่ได้
ลูกทำได้สิลูกเหมือนทุกๆครั้งที่ลูกทำไงช่วยโลกใบนี้ไว้หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้พวกบาปนะ
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ไม่ได้มีไว้ใช้ในทางที่ไม่ดี ไอ้ชัยกลับบ้านไปมึงตาย
พูดมากว่ะแกโดนไล่ออกเห็นไหมล่ะลูกรวยมันก็ดีอย่างนี้แหละ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่ผมมาแทนล่ะครับกินเหล้าบนรถมันไม่ผิดกฎหมายเหรอ
เออ ตายหมดเลย
กลับบ้านปลอดภัยนะครับ
คนรวย
ยายเข้ามาทำอะไรในป่าสงวนเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
เออผมไม่ถือสาหรอกครับ ผมถือสากเฮ้ยมันอยู่นี่ เรื่องนี้เราค่อยๆคุยกันได้ ถอยไปผมมีเงินบนโชคมึงติดเสาอะไรนักหนาที่บ้านมึงไม่มีคนเลี้ยงได้ไง เด็กๆแถวนี้กำลังซ่อมแซมปรับอาคารกันอยู่นะมันอันตราย
แล้วพวกลือรู้หรือเปล่าว่าสามงกงมีไว้ทำอะไร
เดินได้แล้วเดินได้แล้วเดินติดอีกแล้ว
มันเกิดขึ้นเร็วมากคนมันต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เดินเข้ามาอยู่แค่2 วันตอนนี้ลูกค้าจองเต็มคิวเข้ามาหมดเลยค่ะ
จู่ๆไล่ผมที่อุบลก็ถูกพวกลิงโจมตีก็เลยต้องอพยพหนีมา
หยุดเดี๋ยวนี้ก่อนที่พวกเจ้าจะทำลายทุกอย่าง
โอเค เด็กชายปืนหลังจากที่เจ้าชดใช้กรรมมา800 ปีหลังจากตีพ่อตีแม่เตะหมาและดูดยา ไอ้เล็กไอ้พี่ที่กูปากกามึงก็ยิงกูทิ้งนี่แหละเดี๋ยวกูเตะคอแม่มึงตกบันไดรอบสอง
ใช่แล้วคุณนิวบอยจิ้มผมมาเลยฉีกเนื้อผม
โยนผมให้หมากินทรมานผมน้องนีโมอายุ4 ขวบฐานะยากจนพ่อเสียตั้งแต่เด็กแม่เป็นอัมพาตทำบุญตักบาตรให้อาหารปลาอาฮ่าฆ่าแม่ทำไมนีโม ทำไมนีโมต้องทำบาปด้วย
สวัสดีครับผมนีโมอายุ4 ขวบคุณแม่นีโมเดินขยับไม่ได้นีโมก็เลยเดินไปหาข้าวให้คุณแม่กิน ให้นีโมได้เอาไปให้คุณแม่
นีโมนีโมอยู่ไหนลูก
มา